เราทำให้แก่เชิญนะครับ
ครับตามเกมครับ
ตามเกมยังไงตามเกมยังไง
ก็ค่อยเรื่อยๆครับหนึ่งสองสามค่อยเร่งยกสี่ครับ
อ๋อเรียกยกสี่เอ้ยถามนิดนึงไอ้ยกสามเนี่ยไปโดนอะไรโดนเตะล้มเตะล้มยังไงมันเป็นอะไร
ไปเตะสูงแล้วเขาเตะตัดล่างครับ
โอ้โห เขาเตะตัดตาล่าง
ครับ
เหมือนกับ คือมุมเหมือนกับเราเราเดินเจ็บขาบ้างไหมเนี่ยมีไหม
ไม่แข้งนิดหน่อย
อ๋อเจ็บหน้าแข้งนิดหน่อยใช่ไหม
กระดูกพี่แก
อ๋อเอาแล้วยังไงครับเราคิดว่าเรากลับมาได้ยังไงบ้างไง
ได้ก็
ลูกซ้อมลูกซ้อม
ลูกซ้อมพี่ลูกรักสอนนะครับ เดินโยนเขาแล้ว
ฮะ
ก็สูงกว่าใหญ่กว่าเดินโยนโดนโยน
ใช่เหรอ
ครับ
โอ้โหเข่าวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรนะวันนี้แบบสุดยอดจริงๆนะไอ้มั่นใจว่าชนะเนี่ยยกไหนหรือว่าชนะ
มั่นใจทุกยกครับ
ทุกยกเลยใช่ไหมได้อาวุธที่เราได้ก็คือเข่า
มีเข่ามีเตะครับ
มีเตะตามตามเกมเลย
ตามเกมครับ
โอท็อปเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นแรกเลย
เส้นแรกในชีวิตตั้งแต่ต่อยมา
ตั้งแต่ต่อยมาเนี่ยคือเส้นแรกในชีวิตเลย
เส้นแรกครับ
เป็นความฝันของเราไหม
เป็นความฝันครับ
ว่าอยากได้แชมป์
ก็จะได้ แชมป์มาตรฐาน
โอ้โหวันนี้ทำสำเร็จแล้วรู้ป่ะ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับก็ต้องขอบคุณสารวัตรแก่แล้วก็พี่รัฐแล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนนะครับ
อ่า
ผมมีวันนี้
โอ้โหทำสำเร็จจริงๆพี่แกะวันนี้วันนี้วางเกมยังไงบ้างครับ
ก็ เราได้เปรียบเห็นเมื่อเช้าก็ได้เปรียบรูปร่างนะครับแล้วก็บวกกับว่าเด็กเรากำลังฝึกกำลังห้าวสิบกว่าไฟชนะ คือข้อเสียมีนิดเดียวอายุน้อยสิบหกย่างสิบเจ็ด
อายุเท่าไหร่นะฮะ
สิบหกย่างสิบเจ็ดยังไม่สิบเจ็ด
อายุน้อยมาก
มิถุนาครบสิบเจ็ดปี
อายุน้อยมากเลย
แต่เขาเป็นนักมวยที่ใจสู้มีหัวใจสู้ไม่กลัวใคร ไม่กลัวใครยกเว้นลูกแกะคนเดียว
แต่คำถามนิดนึง ยกสามเนี่ยสถานการณ์มันเริ่มกลับมันเริ่มตีตีกลับไปแล้วนะ
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนพลิกพลิกสถานการณ์ยังไงครับ
ก็โดนโดนเตะขาแต่ผมมั่นใจน้องเขาด้วยความสดแล้วก็หัวใจนะเห็นมาหลายไฟนะเขานอกติดต่อกันสามสี่ไฟหนึ่งด้วยหัวใจ
ตอนนั้นนี่เขาไปบอกน้องไงฮะที่มุม
ก็แข็งใจนะ
อ๋อความแข็งใจ
แข็งแข็งใจ
อย่างอื่นไม่มีนะนอกจากแข็งใจนะ
ครับแข็งใจสู้ไว้
โอ้โห ทำสำเร็จได้จริงๆแกเอาสุดท้ายนี่อนาคตน้องเนี่ยได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้แล้วอนาคตต่อไปนี้คือยังไงฮะ
ครับก็ต่อยสร้างกระดูกไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
นะครับผมต่อยไปเรื่อยๆน้องก็เก่งนะขออย่างเดียวอย่าเสียนิสัยนะครับนะตั้งใจตั้งใจแล้วใครก็สู้เราไม่ได้นะครับผมมั่นใจนะ
ครับผมเอาโอท็อปสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยทางบ้านไหม
ก็ฝากติดตามไปตลอดครับไฟหน้าต้องดีกว่านี้ให้ได้
มีไหมในใจอยากเจอเจอใครอะไร
ฟอร์มแบบนี้ฟอร์มแบบนี้มีมีไหมสักคนหนึ่งในใจเราที่ที่
มีไหมมีไหมฝรั่งอ่ะเอา
เอาแชมป์ดีไหมครับแลกแชมป์กันไปเลย
ใครใครฮะ
แชมป์แชมป์ประเทศไทยกับแชมป์ลุมพินีแชมป์ประเทศไทยกับแชมป์
คิดว่าตอนนี้
แชมป์
ถึงถึงเพชรมณียัง
เดียวครับเดียว
เอายังใช่ไหมอ๋อแสดงว่ายังยัง
พี่แก
ค่อย
อยากจะแลกแชมป์นั่นหมายถึงว่าล้มแชมป์
ไม่ต้องห่วง
ประเทศไทยล้มแชมป์
ราชดำเนิน
ราชดำเนิน
ธงสยาม
แชมป์อ้อมน้อยทุกสถาบัน
ต่อยได้หมดครับ
ได้ไหมฮะเอ้าพี่แชมป์ทองสยามเหรอ
ธงสยาม ร้อยสี่สิบ
ทองสยามอ๋อไม่ใช่จิตเมืองนนท์ป่ะ
อ่าทองสยามวอสุริยนต์เนี่ย
ต่อยได้ครับต่อยได้
จิตเมืองนนท์ป่ะ
อ่า
จิตเมืองนนท์
ทองสยามชนะเพชรมณีมาไง
อ๋อ
โอเค
เอ้า
อ่าแต่เพชรมณียังไม่ยังไม่ถึงอีกเหรอเพชรมณี
ได้ไหม
ต่อยได้ครับต่อยได้ต่อยง่าย
แพ้มา อ๋อ
เพราะเพราะไม่มีอะไรเนี่ย
อะ
เพราะน้องก็ง่ายๆมาง่ายๆครับ
อ๋อ
เอาละครับ
ก็ก้องไกลชนะไปแล้ว
ครับผมเอาละครับผมอนาคตนะฮะโอกาสที่มีการล้มแชมป์เนี่ยมีสูงแน่นอนนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่าน
ไม่หวงไม่หวง
ไม่หวงแชมป์นะครับผม
ครับผมลงไปเลย
นี่คือแชมป์ประเทศไทยเลยนะเอาโอเคครับยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยครับยินดีกับทีมงานทุกคนครับผมสารวัตรแก่ทุกคนครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ